นางเอกดัง เผยเศรษฐีดูไบเปย์หนักถึงขั้นขอไปเป็นภรรยา ต้องบอกเลยว่าเป็นสาวสวยตาคมที่โด่งดังมีชื่อเสียงโกอินเตอร์ไปยังต่างประเทศ สำหรับสาวแอนมิตรชัย น้องน้องสาวของเอ ชยา มิตรชัย พระเอกลิเกและนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ที่เธอเริ่มเข้าสู่วงการจากการมีผลงานภายใต้สังกัดของ อาร์ เอส สาม อัลบั้ม อีกทั้งยังได้มีโอกาสร้องเพลงละครให้กับช่องสามอีกด้วย เธอเริ่มเข้าวงการบอลิวูดในประเทศอินเดีย ทำให้เธอมีผลงานเพลง ภาพยนตร์ในประเทศอินเดียอีกมากมาย ล่าสุดแอนได้ออกมาเปิดใจชีวิตในรายการคุยแซ่บโชว์ ซึ่งบางช่วงในรายการแอนยังเผยว่ามีหนุ่มดูไบมาขอเปย์เพื่อให้เธอไปเป็นภรรยาอีกด้วย โดยแอนบอกว่าเขาก็มาจีบเปย์อะมีการพูดคุยบอกว่าจะเซ็นเช็คให้เลยอยากได้เท่าไหร่ เขาอยากจะใช้ชีวิตกับเราแบบแต่งงาน